แม่นาคเจอผีปอบ ผู้ที่สร้างหนังเรื่องนี้ก็คือคุณแสงระวีบุญแสงนะครับก็สันติสุชาภาพยนตร์ละครับแต่ว่าสร้างในนามกรุ๊ปเทนเอนเตอร์เทนเมนต์นะครับ แล้วผู้กำกับการแสดงก็คือคุณจรินทร์พรหมรังสี เข้าฉายเมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคมปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ที่โรงหนังแอมบาสเดอร์ เฉลิมศิลป์คลองเตยรามาบางแครามาศรีพรสวรรค์นนทบุรีนะครับ ความแปลกของหนังเรื่องนี้ก็คือนำผีสองตัวที่โด่งดังในยุคนั้นนะครับ ก็คือผีแม่นาคกับผีปอบนะครับคนที่แสดงนี่ครับคนที่แสดงเป็นผีปอบก็เจ้าเดิมครับคนนี้ครับคุณหน่อย ณัฐินีสิทธิสมาน ส่วนผู้ที่แสดงเป็นผีแม่นาคนะครับ ก็คนนี้แหละครับคุณ ตรีรักษ์รักการดีนะครับแล้วก็ผีอีกตัวหนึ่งที่เห็นตอนต้นๆนะครับก็คือคุณ ไอลดานะครับก็เป็นดาราในค่ายของ สันติสุชานะครับ ฉากนี้เห็นไหมครับ ยมโลกดนตรีนี่คือฉากที่ ล้อเลียนรายการโลกดนตรีของคุณ เสกสรรผู้ประดิษฐ์นะครับประกาศบอกว่าขอเชิญพบกับนักร้องลูกทุ่งชื่อดัง สุรพลสมบัติเจริญก็จะมีคนเหมือน <laughs> เดินออกร้องเพลงแม่นาคก็เดินตามเป็นการทัวร์นรกนะครับของหนังเรื่องนี้ที่สมัยนั้นผมดูแล้วผมก็เออคิดมุกมาได้ยังไงนะครับก็ เดินร้องเพลงนะครับทีมพากย์ที่พากย์หนังไทยเรื่องนี้ คือทีมอินซีนะครับและนี่ก็คือท้าวพระยายมนะครับ ส่วนคนที่ยืนหันหลังนี่ถ้า ปล่อยเสียงพากย์เขาก็จะเลียนเสียงคุณ สมัครสุนทรเวชนะครับก็ไอ้กับผมไอ้กับผมอย่างนั้นแหละครับ <laughs> จำได้นะสมัยนั้น แล้วก็นี่ก็คือ หางเครื่องต่างๆที่อยู่ใน นรกภูมิ แล้วมีอีกฉากหนึ่งนะครับที่เห็นแล้วก็ ไม่นึกว่าเขาจะเอามาล้อเลียนในหนังเรื่องนี้ได้ก็คือ มีเรื่องราวของอินทรีทองนะครับที่ เข้ามาเกี่ยวข้อง ปกป้องคนพาล อภิบาลคนดีนะครับ คุณหม่ำจกมกเป็นเนี่ยเห็นไหมครับอินทรีทอง ต้องออกมาช่วยแม่นาคนะครับ คนก็จะสมัยนั้นนะครับดูในโรงหนังคนก็จะฮาว่า มีอย่างนี้ด้วยหรือนะครับอันนี้เรียกว่าเป็นฉากที่แปลกนะครับนี่ครับคุณหม่ำจกงกนะครับเมื่อสามสิบสามปีที่แล้วตัวอย่างเล็กๆอยู่ เล่นเป็น ยมทูตนะครับ ก็จะเอาคุณ ตรีรักษ์เอาแม่นาคนี้ไปส่งแต่ว่าอินทรีทองนี้มาช่วยเพื่อที่จะให้แม่นาคนั้นกลับไปที่โลกมนุษย์นะครับทีนี้เมื่อแม่นาคกลับมาก็จะต้องถูกอาจารย์ มาปราบผีนะครับก็จะมีการ ช่วยกันนี่ครับดูครับวิธีการปราบผี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นี่หนังไทยเริ่มใช้เทคนิคนะครับเรียกว่าใช้ ซี จี เข้าช่วยนะครับเข้าไปในหนังนี่ครับดูหม้อนะครับ เขาไม่ใช้หม้อดินแล้วนะครับเห็นไหมครับนี่เห็นไหมครับมีแสง เขาใช้หม้อหุงข้าวมาเรียกผี คุณชาติชัยภูมินะครับที่นั่งอยู่อาจารย์ปราบผีท่านนี้ครับ วันก่อนนู้นที่ผมไปที่ วัดท่าพระ ปีที่ผ่านมานี่แหละครับเอาปีนี้แหละครับไปวัดท่าพระ ไปเจอเขาฉายฟิล์มเรื่องนี้แหละครับยังอยู่นะครับฟิล์มแต่ว่าเขาบอกว่า มันเหลืออยู่แค่สามม้วน <laughs> สามม้วนจบนะครับเพราะมันขาดเยอะแล้วนะครับอันนี้เป็นวิดีโอนะครับ เป็นหนังที่ ก็ไม่นึกนะครับว่าเขาจะใช้วิธี คิดมุก สร้างหนังขึ้นมาให้มันดูแปลกนะครับ คนที่จะดูหนังเรื่องนี้แล้วบอกว่าดูแปลกได้ก็คือ ต้องเคยดู แม่นาคมาก่อน ต้องเคยดู ผีปอบมาก่อนนะครับแล้วก็ มาเติมมุกเข้าไปไหมครับดูยมทูตพยายามจะช่วยวิญญาณนางนาคไม่ให้ถูกลงหม้อหุงข้าวไฟฟ้า ก็เลื่อนหม้อหนี <laughs> อาจารย์ก็เสก บริวารคาถาสู้นะครับ สู้กัน นี่ครับ <laughs> โอ้โห นะครับดูครับ นี่เป็นภาพที่มาจาก ม้วนเทปวิดีโอให้เช่านะครับสมัยนั้น ผมไปเจอก็เลยซื้อมานะครับเพราะว่าเอ้ยเป็นหนังที่แปลก เดี๋ยวเอากาวตาช้างหยอดเลยมันจะได้ไม่เคลื่อนที่นี่ไปแล้วครับ เนี่ยไปแล้วครับ ทีนี้ก็แม่นาคก็จะลงหม้อ คุณหม่ำก็ช่วยไม่ได้นะครับ เลื่อนหม้อไม่ได้วิญญาณนางนาคก็ ลงหม้อ <laughs> แต่เป็นหม้อ หม้อหุงข้าว <laughs> คนดูสมัยนั้นนะครับคนที่ดูก็จะขำสมัยนี้ต้อง ถ้าไม่เคยเห็นก็ขำนะครับถ้าเคยเห็นแล้วก็อาจจะไม่ขำปิดฝาหม้อ เรียบร้อย พ่วงและทีนี้ก็ ไม่ใช่ง่ายๆครับยมทูตอีกคนหนึ่ง ขยายร่างให้ใหญ่ขึ้นกดรีโมทปิ้งไปแล้วครับหม้อกระจุยกระจายวิญญาณนางนาคก็ ออกจากหม้อออกมาอีกทีหนึ่ง ดูครับเทคนิคนี่คุณปฐมชัยชมศรีเมฆนะครับที่เล่นเป็นหมอผี อันนี้คุ้นหน้านะครับส่วนหมอผีอีกคนหนึ่งนี่ไม่คุ้นหน้า ข้างๆซ้ายมือคุณโซนิกซันนี่นะครับพระเอกของค่าย คุณ ไอลดากับคุณณัฐินี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นี่เราจะเห็นหนังที่มีการทำ ซี จี ในลักษณะนี้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องผีปอบนะครับ นี่ก็เรียกว่าเป็นการ ดูดเอาวิญญาณนะครับ ไม่แน่ใจนะครับว่าถ้าปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นี่ในเมืองไทยทำหรือว่าส่งไปที่ ที่ไหนทำให้ดูครับดูสายตาเห็นไหมครับ เป็นเรื่องที่ คือมันเป็นเรื่องถ้าเป็นสมัยนี้เขาเรียกว่าเป็น เอ ไอ นะครับที่ทำได้แต่ในสมัยก่อนจะถือเป็นเรื่องที่แปลกนะครับ อันนี้ลอยตัวสูงขึ้นนะครับ ปอบหยิบก็จะไปแล้วนะครับ คนที่เป็นหมอผีคนนี้ละมั่งที่อยู่ที่วัดท่าพระนะครับที่ เป็นญาติกับจอหนังนะครับที่บอกว่าแสดงเป็นหมอผีด้วยเขาเลยเก็บฟิล์มเรื่องนี้ไว้เพราะว่าเขาแสดงญาติญาติเขาเก็บฟิล์มไว้นะครับที่เขาฉาย ถ้ามีเสียงจะฟีดให้เห็นนะครับ จริงๆก็ อยู่ในที่เลื่อนนะครับแต่ว่าไม่ถ่ายให้เห็น หลบครับนี่ส่งแสงอุลตร้า เห็นไหมนี่เห็นไหมครับ นี่ คุณตรีรักษ์นี่ เกิดจาก บทเป็น ผีปอบนี่แหละครับที่คนดูแล้วแหมเอามาเล่นแล้วชอบนะครับ คุณณัฐินีนี่ก็เล่นหนังมานานนะครับ มาดังตอนเป็น ปอบหยิบนะครับ ก็ดังดูครับวิธี sound effect ออก ครับนี่เห็นไหมครับ ตอนผมดูครั้งแรกผมยังคือเราดูหนังผีมาเยอะนะครับ ก็ไม่ค่อยจะเห็นในลักษณะนี้สักเท่าไหร่นะครับนี่ดูอาจารย์ปราบผีจึ๊ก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 ดูครับ เห็นไหมครับ มีแสงด้วยเรียกว่าเป็นเทคนิค บางคนคือถ้าสมัยนั้นจะโฆษณาว่าเทคนิคล้ำยุคก็ได้มาดู หนังสติ๊กวิเศษของยมทูตครับ จะทำมือหยิบสักหน่อยจะชุบหน่อยไม่ได้ชุบนี่ชุบแล้วก็โดนอีก <laughs> นี่นั่นคุณหม่ำเอาขาโดนอีกอุ้ยหนึ่งขา แขนสองแขนหนึ่งขายกอีกขาหนึ่งแล้วโดนอีกครับเห็นไหมครับทีนี้ยังไงอาจารย์ก็เดินเหมือนถั่วและเชิญยิ้มไปแล้วครับ <laughs> คุณหน่อย นี่แหละครับคือฉากที่เรียกว่าฉาก ปราบผี ฉากที่ผีอาละวาดนะครับเอามาให้ดู นะครับ วิ่งมาดูครับ ฟิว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 ก็ต้องมีเสียงนะครับบางคนบอกว่าทำไมไม่เปิดเสียงไปเลยมันเปิดไม่ได้หรอกครับ เปิดไปเดี๋ยวช่องก็จะเป็นปัญหาก็ต้อง ดูไปคิดเอานะครับไม่แน่ใจนะครับว่าจะมีช่องอื่นเอาไปลงหรือเปล่าเพราะว่า มันเป็นภาพจากม้วนเทปวิดีโอนะครับ สมัยนั้นเขาทำออกให้เช่า ผมไปดูแล้วก็ไปเช่ามาดูแล้วก็ซื้อเอาไว้เลย แล้วก็หายไปเลยนะครับเนี่ย ดีนะครับที่ ยังมีเทปอยู่ บางคน บางท่านอาจจะบอกว่าเอ๊ะรู้ได้ยังไงบางทีว่าหนังเรื่องไหนมีคือผมทำข้อมูลหนังไว้ที่ออกฉายในแต่ละปีนะครับ เรื่องไหนที่เราดูมันก็จำได้ เรื่องไหนที่เราไม่ได้ดูบางทีมันคลาดนะครับเพราะว่า สมัยนั้นหนังจะออกชนกันนะครับฉายโรงนี้ บางทีฉายสามวันแล้วก็เราดูไม่ทัน เพราะจะดูแต่เสาร์อาทิตย์มันก็จะไม่ทันนะครับ ก็ต้องเลือกดู ไอ้ที่ใกล้บ้านก่อน พอดูไม่ทันก็ตกสำรวจ พอหนังที่เราไม่เคยดูนานนี่ มันจะลืมนะครับแต่ถ้าเราทำข้อมูลเก็บไว้มีใบปิดหนังเก็บไว้นี่ มันจะทำให้เรา รู้ว่ามีหนังเรื่องอะไรบ้างนี่โซนิกซันนี่นะครับ เล่นหนังคิวบูนะครับก็มาเล่น ในหนังผีตลกตลกแบบนี้ก็เล่นได้นะครับ ก็เป็นการใช้ดาราของค่าย สันติสุชาทั้งหมดนั่นแหละครับมา ร่วมแสดงนะครับ เขาบอกว่าถ่ายผมว่าน่าจะถ่ายอยู่แถว พุทธมณฑลนะครับอยู่นครปฐมนะครับศาลายาอะไรประมาณนั้นแหละครับสมัยนั้นยังเป็น เป็นป่าอยู่นะครับ ดูแสงครับ สู้กัน เสกคาถาไป เป็นแสงวิเศษสู้กัน เสียงนี่ไปครับยิงครับ ไปนะครับ <laughs> ไม่ไหวแล้วตอนนี้ทำเสียงอายุมันเยอะขึ้นนะครับ ไม่ค่อยได้ พากหนัง <laughs> เวลาพูดถึงเรื่อง พากหนังนี่บางคนสงสัย <laughs> เรื่องนี้ เออวันเดี๋ยววันหลังจะเอามา ท่านเคยฟังแต่ทีมอินซีพากหนังจีนนะครับ เรื่องนี้ทีมอินซีเป็น คนพากหนังไทยนะครับ เวลาดูนี่เราถ้าฟังแต่เสียงนี่นึกว่าเป็นหนังจีนเพราะว่าเอฟเฟกต์เหมือนกันหมดนะครับ มีแสงมีเตะต่อยนะครับแล้วเสียงพากย์ก็เป็นเสียงของ ทีมอินซีในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ด้วยก็เลยนึกว่า เป็นหนังจีนก็ได้นะครับ นี่ยมทูตมาแล้ว เอาจัดการ ปอบหยิบ เพราะว่าหนีจากนรกมานะครับก็เอาไป กลับสู่ ไม่ยอมตายครับดูดดูดเปลี่ยนชีพก่อน อันนี้คุณชาติชัยภูมินะครับ เป็นชาติชัยภูมิรุ่นสองนะครับ ไม่ใช่รุ่นมิตรนะครับ อันนี้เป็น ดารา อันนี้เป็นอีกคนหนึ่งที่เขาเขียนชื่อไว้ในใบปิดนะครับเหมือนจะให้เป็นตัวเอกแต่ว่า ก็เห็นเรื่องนี้เรื่องเดียวนะครับไม่ไม่ค่อยเห็นแสดงอีก ได้พลังมา มีแรงแล้วต่อสู้กับ ท้าวพระยายมสักหน่อยดูคุณตรีรักษ์นะครับไม่ไหวแล้วนะครับแม่นาคไม่ไหว นี่ต้องสู้กันอีกยกหนึ่ง แต่ว่า เดี๋ยว พยายามจัดการให้ครับ ไปแล้วครับนี่ หลองโอ้ยนะครับเอาละครับ ภาพที่เกี่ยวกับ ฉากรวมผี แล้วก็ฉาก ปราบผีสำคัญนะครับก็คือผีแม่นาค กับ ผีปอบนะครับจากเรื่องแม่นาคเจอผีปอบเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ก็จะหมดอยู่เพียงแค่นี้นะครับ